ในวันนี้นะคะจะมาสอนเพิ่มไลค์ของโพสต์ Facebook กันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้ยอดไลค์เพิ่มนะคะ ก็ให้วิธีการนี้ช่วยกันไปนะคะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช หรือกดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะเข้ากันไปด้านในได้เลยนะคะ ในหน้าแพลตฟอร์มของ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ตัวนี้นะคะ ก็มีหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ เป็นครบวงจรทุกเซตโซเชียลมีเดียและบริการใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อย่าที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่าน ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ หน้าเว็บไซต์หลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช แล้วนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ลองไปเลือก ลองเลือกดูรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ในส่วนแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้ กดไปที่ Facebook กันเลยค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ วันนี้จะเลือกเป็นเป็นไลค์นะคะ เป็นไลค์ต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นตัวถูกใจโพสต์ตัวนี้นะคะ บริการนะคะด้านในนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการกันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นความเร็วคุณภาพการรับประกันนะคะ ที่แตกต่างกันไป ขอเลือกเป็น สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ จะเป็นตัวด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ ตัว ห้าสิบ บาทเองนะคะ ได้ หนึ่งพัน ไลค์เลยคำอธิบายตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเอง ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ จากโพสต์ที่เราจะใช้บริการนะคะเราเลือกโพสต์กันไปได้เลยนะคะ เลือกโพสต์กันไปได้แล้วนะคะ กดที่เวลาเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ คัดลอกกันมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยนะคะงั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ เก้าสิบ นะคะ นำลิงก์มาวางกันได้เลย ยอดเดิมอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ ปริมาณขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่ ห้าสิบ ใส่กันไป ห้าสิบ นะคะ ก็ค่าใช้จ่ายก็แสดงขึ้นมานะคะ ในราคา สอง บาทเองนะคะ กดส่งกันไปได้เลยค่ะ ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปหน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลย ในหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ก็รายละเอียดจะบอกกันอยู่นะคะ ของแต่ละออเดอร์ค่ะ จะมีรายละเอียดของการปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่ายและตัวลิงก์นะคะ ก็สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลย สถานะตอนนี้รอระบบเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน True Money ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำ make order มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะยอดไลค์นะคะก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ บวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม เค ที เค ตัวนี้กดผ่านลิงก์กันมาได้เลยนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้กันนะคะ ด้านในนะคะ ยังมีอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการเลยค่ะ